ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ เดี๋ยววันนี้ขอเปิดดวงนะคะสำหรับชาววันเสาร์กันเลย ชาววันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างนะ ชาววันเสาร์คุณได้ไพ่เออ จัดด็อกเมนต์นะคะ หมายถึงว่าเออสิ่งดีๆนะคะ บนสวงสวรรค์นะคะ เขาก็จะประทานให้ท่านนะคะ เช่นเอออาจจะประทานในเรื่องของเออ ความโชคดี ใครไม่มีโชคมีลาภก็จะได้โชคลาภ แต่ท่านอาจจะได้จากบุญวาสนาเก่าที่ชาววันเสาร์เคยทำไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ชาววันเสาร์นะมีเกณฑ์นะคะ พบเจอคนรักแต่ชาติปางก่อน คู่ปางก่อนแต่ชาติปางก่อนด้วยสำหรับชาววันเสาร์นะ เป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็ ใครที่เอ่อได้ตื่นจากโลงศพขึ้นมา แล้วใครสุขภาพไม่ดีชาววันเสาร์จะหายเจ็บไข้ได้ป่วย สุขภาพจะกลับมาแข็งแรงนะคะ ใครที่ไม่เคยมีความรักนะคะ ก็คนรักจะกลับมาขอคืนดีให้อภัยกันในช่วงของปลายปีนี้ด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะได้แต่งงานพระราชทานน้ำสังแต่งงานด้วยสำหรับชาววันเสาร์นะคะ เอ่อเงินเดือนขึ้น มีการเงินเดือนขึ้น โบนัสขึ้นด้วยสำหรับชาววันเสาร์นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ สามไม้เท้าเนาะ สำหรับใครที่จะลงทุนขยับขยับขยับขยายนะ เปิดหน้าร้านนะคะ เช่นไปขยายหน้าร้านหรือเออก็ดีนะคะ อาจจะได้ทำเลการค้าขายที่ดีสำหรับชาววันเสาร์เกิดขึ้น ชาววันเสาร์เนี่ยได้สามไม้เท้าธุรกิจการงานจะเดินไปข้างหน้าจะขยับขยายไปเรื่อยๆ บางคนอาจจะขยายสาขา มีหุ้นส่วนที่ดีจากชาวต่างชาติเข้ามานะคะสิบไม้เท้าการงานหนักการงานเหน็ดเหนื่อย เช่น คนที่ทำธุรกิจนะคะ พวก อาจจะมีการก่อสร้างบ้านเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ลงเสาเอกก็ได้นะคะ อาจจะมีการสร้างบ้านนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเอ่อธุรกิจน่ะนะอาจจะขยายโรงงาน โรงงานอาจจะทำเพิ่มนะคะสำหรับคนที่ทำงานโรงงาน แต่บางคนก็อาจจะเข้าโอเข้ากะ บางคนที่เป็นผู้รับเหมานะคะ งานโดดเด่นมากเลยสำหรับผู้รับเหมาก่อสร้างก็ดีนะคะ อ่า และเดอะสตาร์นะคะ ใครที่แบบเออสร้างบ้านสุขภาพนะจะหายแข็งแรงเกิดขึ้น มีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะ ชาววันเสาร์ก็ไปซื้อได้เลยนะคะ จัดบ้านใหม่ให้สะอาดนะคะ อะไรที่มันรกสกปรกก็ให้ท่านโยนทิ้งนะคะ ตัดต้นมนต้นไม้ให้สะอาด เป็นการเพิ่มโชคลาภของชาววันเสาร์ด้วย ธุรกิจอาหารเครื่องดื่มนะคะ ที่พักรีสอร์ทสปาโดดเด่น ลูกค้าเยอะอสิบถ้วยนะคะ ช่วงนี้ความรักดี ความรักมีโอกาสสมหวังนะคะ ความรักมีโอกาสสมหวัง ความรักดี มีคู่นะคะ ใครที่ไม่เคยมีคู่ก็จะได้แต่งงาน ได้พบคู่รักมีความสุขนะคะ ได้เข้าพิธีสมรส บางคนไม่มีลูกก็จะมีบุตรเพิ่มในช่วงนี้ มีโอกาสพาครอบครัวนะคะ ไปต่างประเทศ นะคะ ไปทำบุญลงศพชาววันเสาร์จะเป็นการเสริมดวงถวายผ้าดิบลงศพนะคะ เป็นทั้งโรงเลยก็ดีนะ เสริมดวงให้หมดเคราะห์หมดโศกไปเลยปลายปีนะคะ เดินทางก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยวันสำหรับวันเสาร์เอามาดูไพ่พระพิฆเนศกันเลย สำหรับชาววันเสาร์เป็นยังไงบ้าง โอ้โห พลังเลขศาสตร์หกสิบแปด สำหรับชาววันเสาร์นะคะ คุณมีโอกาสนะคะ เออเจอคู่รักนะคะ คู่รักชาวต่างชาติเกิดขึ้น ได้คู่รักจากชาวต่างประเทศ คุณอาจจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกับแฟนคุณก็ได้ชาววันเสาร์นะคะ แล้วก็เอ่อไปเที่ยวสวีทกันความรักดีมากนะคะ ได้เจอได้คู่เป็นชาวต่างชาติด้วย บางคนอาจจะมีการศัลยกรรมไปเดินทางไปทำ ศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะผ่าตัดฉีดโบท็อกซ์ร้อยร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็พลังเลขศาสตร์ยี่สิบสองใครที่ทำธุรกิจธุรกิจพวกอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายคอนโดอะไรอย่างเงี้ยขายที่ขายทางก็จะได้เงินแบ่งที่แบ่งทางกันในช่วงปลายปีนี้ใครรอทรัพย์สมบัติพินัยกรรมพินัยกรรมก็จะเปิดจะได้พินัยกรรมท่านจะได้คู่รวยนะคะคู่ต่างชาติคนนี้เขาจะรวยหรือว่าใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายจะรวยปังๆแล้วนะคะจะเป็นมหาเศรษฐีและสำหรับชาววันเสาร์มีเกณฑ์โอกาสมีโชคมีลาภใหญ่เข้ารางวัลที่หนึ่งด้วยสำหรับชาววันเสาร์ปลายปีธันวาสองห้าหกศูนย์นะคะ เนี่ยพลังเลขศาสตร์ยี่สิบสี่บอกถึงความร่ำรวยถ้าใครมีบุญวาสนาเก่ามาก็อาจจะรวยเป็นหลักล้านสิบล้านร้อยล้านมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของท่านใครค้าขายลูกค้าจะเนืองแน่นในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะคะเซอร์ไพรส์เลยพลังเลขศาสตร์สามสิบห้านะคะช่วงนี้ก็นะคะจะจะมีการผ่าตัดเกิดขึ้นเช่นบางคนอาจจะต้องผ่าตัดไปเสริมศัลยกรรมทรวงอกเกิดขึ้นก็ได้หรือว่าเออผ่าตัดในเรื่องของเออมดลูกเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะนั่นอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับน้ำนะคะน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีการแบบน้ำหนักตัวเกินมีคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลสูงก็ได้นะคะความดันเนี่ยพลังเลขศาสตร์เจ็ดสิบเจ็ดคนวันเสาร์นี่จะเป็นคนที่เก็บกดเครียดวิตกกังวลได้ง่ายนะคะมีโรคส่วนตัวสูงนะคะเข้าถึงได้ยากนี่คือคนวันเสาร์ช่วงนี้อาจจะมีการเบื่อซึมเศร้าอยากลาออกจากงานอยากเลิกกิจการที่ทำอยู่สำหรับวันเสาร์ก็ขอให้คุณสู้อดทนฟันฝ่าต่อไปเพราะว่าคนวันเสาร์เป็นคนที่ สู้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ คนวันเสาร์เนี่ยอาจจะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าอาจจะกำพร้าแฟนก็ได้หรือแฟนอาจจะแยกกันอยู่กับแฟนหรือบางคนอาจจะเป็นแม่ม่ายเป็นพ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ต้องระมัดระวังชาววันเสาร์ที่เตือนก็คือสุขภาพอย่างเดียวนะคะอาจจะปวดหลังปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ปวดต้นคอเกิดขึ้นนะคะชาววันเสาร์นะคะก็ให้ไปเออเออไปเช่นไปอบสมุนไพรนะคะไปนอนตู้อบนะคะไปนวดสมุนไพรนะคะเป็นการรักษาจะดีนะคะรักษาทางธรรมชาตินะคะเอาพลังเลขศาสตร์สองนะ ช่วงนี้ชาววันเสาร์มีเสน่ห์คุณอาจจะได้พบกับพ่อม่ายแม่ม่ายมาชอบคุณก็ได้สำหรับชาววันเสาร์นะคะอ่ามีเสน่ห์นะคะได้พบพ่อม่ายแม่ม่ายมาติดพันมาชอบมาจีบสำหรับเออชาววันเสาร์นะคะก็เป็นจังหวะที่ดีแล้วนะคะใครไม่มีคู่ช่วงนี้อาจจะได้เจอพบรักนะคะจากชาวต่างชาติบางคนไม่มีความรักก็จะมีความรักมีสมหวังนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเอ่อไปเกี่ยวข้องกับพวกนักร้องดารานักแสดงอะไรใครไป casting อะไรอย่างเงี้ยท่านมีดวงชะตาที่โดดเด่นมีโอกาสมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะสำหรับวันเสาร์นะคะก็สำหรับเพศหญิงเนี่ยก็งานเยอะสำหรับคนที่เป็นกลุ่มของดารานักร้องนักแสดงดาวจันทร์นะคะก็ ถูกโฉลกมากนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับผู้ติดตามนะคะก็ขอขอบคุณรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ผู้สนับสนุนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ความงามแบรนด์สวยๆนะคะครีมมิราเอ่อเซ็ตฝ้ากระจายนะคะสบู่กูต้ามาใช้กันหน้าเด้งหน้าเด็กหน้าขาวหน้าใสนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะก็มาใช้กันเลยมาร์กนะคะตัวนี้เป็นครีมกูเอ่อเซ็ตกูต้านะคะสั่งกูต้านะคะหน้าขาวรักษาพวกฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำใช้สบู่เอ่อแถมสองก้อนนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ครีมสเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าเด็กยกกระชับนะคะคุณหมอเปิดตัวในแบรนด์สวยๆใบนี้หน้าเอ่อลิปสติกจากเกาหลีนะคะก็มีเอ่อมาร์กนะคะมาร์กเอ่อหอยทาก snail นะคะ เข้าไปรับชมได้ที่นะคะ ดับเบิลยู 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 สวยๆ ดอท คอม ภาษาไทยกันเลย ดับเบิลยู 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 สวยๆ ดอท คอม ภาษาไทยเข้าไปตามช่องทางนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 สวยๆ ดอท คอม ภาษาไทยนะคะ เอฟ บี แบรนด์สวยๆสวยๆ by นีน่าเข้าไปตามช่องทางนี้กันเลยนะคะแล้วก็ เออร่วมสนุกนะคะเออหรือรายนะคะรายนะคะเออศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้าตองเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้าตองเก้าสี่นะคะแล้วก็ เอ่อสั่งทางไลน์ได้เลยนะคะสั่งทางไลน์แล้วก็ เอ่อร่วมสนุกกิจกรรมนะคะเอ่อ เฟซบุ๊ก นะคะไลฟ์สดนะคะแพร่ภาพสดนะคะดูเปิดดวงฟรีทุกเดือนนะคะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะเข้าไปร่วมกิจกรรมดีๆกันนะคะ เฟซบุ๊ก หมอนีน่าแม่นๆและ เฟซบุ๊ก อาจารย์นีน่าท่านท่านเข้าไปเลยนะคะก็เดี๋ยวขอเอ่อชวนแฟนคลับทุกท่านนะคะในกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อถวายพ่อหลวงเรานะคะเอ่อหมอนีน่าแม่นๆขอเชิญชวนพระสงฆ์นิกรชาวไทยและแฟนคลับทุกท่านนะคะร่วมชุดใส่สวมใส่ชุดดำถวายพระเกียรติของพ่อหลวงเราแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบริจาคเลือดให้กับมูลนิธิสภากาชาดไทยพร้อมกันทั่วประเทศเดี๋ยวคุณหมอจะไปบริจาคเลือดให้มูลนิธิสภากาชาดไทยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวประมาณสัก อาทิตย์หน้านี้ก็จะไปบริจาคนะคะเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้แฟนคลับดูนะคะว่าบริจาคเลือดกันนะคะอ่าแล้วก็ ขอเชิญทุกท่านนะคะขอส่งเสด็จพ่อหลวงพร้อมกันกับหมอนีน่าเป็นเวลาสิบสามวินาทีนะคะ ข้าพระพุทธเจ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท หมอนีน่าแม่นๆ ขอน้อมส่งเสด็จ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ขอพระองค์ทรงเสด็จสู่สวงสวรรคาลัยควรมิควรแล้วแต่จะโปรด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท